กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เราเดินทางมาบ่อจั่งกิโลณบ้านสันทรายน้อยนะครับวันนี้เขาจะจั่งกิโลออกเขาจะคัดไซส์ป่าเอาตัวใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับตัวน้อยเขาจะมาเอาเลยนะครับเขาจะมาลุ้นดูวันนี้เขาจะได้สักกี่กิโลครับผมเราติดตามชมกับสาวสวยจากบ้านอย่างก็ตัว
น้องปึง
บ้านปัดตึง
น้องปึงน้องปึงน้องปึง
<laughs> อ๋อน้องปึงก็มาสาวสวยน้องเล็กนะครับจากบ้านหนองปึงแล้วก็จากสาวสวยจากปะตึงคือเจ๊ชัยของเขานะครับ
เนี่ย
3 คน
เอา
มาลุ้นกันดูวันนี้ใครจะได้นักละกันครับสักครู่ครับผม สาว
เล็กตัวต้องมาอยู่ไหน
คอหญ้านี่ก็เป็นยันตอนได้ลงแต่มันก็ได้ป่าแล้วฮะ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อ ตีจีน้ำ
เนาะคัดเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่มันน่ะเนาะ
เนี่ยตัวใหญ่เหรอ
เจ้า
อยากเอาอยากเอา
เอาเลย
ตะเพียนเอาหมดเลยเจ้า
เดี๋ยวจะ อย่างว่าเขา
หวายเจอแล้วค่ะน้องเพียนค่ะน้องเพียน
ลูกเขายังไม่
ตัวแรกมัน หัวมันขำเห็นหรอ มันไปตะเภก่อนเนาะ
ตัวเขาเหมือนห่างเป็นลำได้
เอาละตัวแรกแหกมันได้ละ มันปลาน้องห้องป่าปี้ถ้าจะให้ดีมาตึงปีตึงน้องเนอะ
เป็นพระสูงตัวอื่นเนี่ย
ปลานิลมาแล้วปลานิล
อ๋อด่านไหนเหย โม
ธรรมโมสั่งโค
ที่นั่นที่ผมเราทำก็งงมีพวกที่เหลือที่สื่อว่าที่ ตามอยู่โผล่กันเลย
วายฉันไม่ได้คัดออกเลยนะฉันได้ทุกตัวเลย
อุ้ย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  โอ้
ไอ้ยังฟาร์มยังอ่ะ
พูดให้ตาเล็กเลย
ออเดอร์ซาโลนะคะคุณนาย รุ่นนี้ไม่ไหวมั้งคะ
เอาไปก่อนบอก
แล้วแต่
บอกพูดมีอยู่อย่างตอนนี้นะมันปล่อยคือมันสูงแค่สุด ไม่เอาละ
พี่คิดว่ามันอย่ามันเลิกนะ
เรื่องเยอะของ เวลาบอลนี่ให้เขาไปบอกพูดดีเนาะ
มาไหน
ลายนี่หรอ
นี่ค่ะดูนะคะไซส์ปลาต้องเอาขนาดนี้นะคะ ก็ตัวกิโลขึ้นนะคะ
เอามาเลย อุ้ยแตกว้าย
อุ้ยพอไปเข้าของจะไซส์ของรอบเนี่ย
ตัวนี้เสือเกานั่นนี่
อะไร
ฮะ
เนี่ย
ตอนนี้ ตะเพียนนินตะเพียนนิน
มามะ น้องตะเพียนจ๋า
เอาไปกินก่อนตัวสั้นก่อน
ตะเพียนมาแล้วค่ะ
ว้าย โอ้ย ตะเพียน มันเข้าโค้งขนาด อันอย่างหนักเวนี่มันจะ
โอ้ตะเพียนตัวนี้ใครเต็มต้องไง
เล็กตะเพียนบาทตัวขายไปเลย ฮะ จะเอาเก็บที่ท้องท้ายออก
ปลาอะไร อีกะปลานินมันต้องใส่นี่กับพี่ชัย
เอาละอีกเอาละอีก ก็ตัวเก่านั่นนี่อีก ตัดออกฝั่งก่อน โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเก่า
แบบนี้ค่ะ
ฮะ
อุ้ยไข่เต็มต้องเจ้า
ไปตะเพียนนะ
ตะเพียน ตะเพียนค่ะ
แต่เดือนหน้าเหมือนกัน
หลังมันขำค่ะ
เดี๋ยวไปบอกแล้ว
โอ้วันนี้เปิดตะเพียนตัวใหญ่เนาะ
มาขึ้นมา โอ้ยแต่ว่าสองขาคุณ
สาเหตุที่เราต้องใช้มือเพราะว่าหลังมันขำเจ้า
ปล่อยเลยเจ้า ไม่ต้องไปตัดผมถ้าไปจะไปไหนกันเนาะ
ด้วย
โอ้หลายตัวเลย
ว้าย ว้ายหน้าผากกู
พี่ใช้ก็หลายตัว
ว้ายยังโดดออกได้อยู่อ่ะ ว้ายป่าตัวนี้แขวนคอเจ้า
ฮ่าฮ่าหลังจับพอดีเนาะ
ตรงกระต่าย
น้อย
ว้ายปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยจำเป็นด้วยจำเป็นด้วย ถ้าจะมดแต่อย่างนี้นะ เอาละเอาละเอาละ
ว้ายปลานิ้นเท่า
ว้ายตะเพียน
แต่ว่าภูมิได้สักตัวอีก
ปีกมันห้อย
ก็ใจห้อย อุ้ยตัวชัดใจอะ สักอะ เออ แถมหนักกันเนาะ
ว้ายปลานิล3 ตัวโล3 ตัวโลเอาไหม
ไม่เอาจ้ะ
3 ตัวโลปล่อยไปก่อนเนาะ
ตาเหมือนกันนะ
สอง
โอ้โห กูก็ได้กระตูนอยู่เฮ้ย
ปลานิลปลานิล อันนี้4 ตัวโลไปก่อนนะจ๊ะ ว้ายปลานิลใหญ่ค่ะ มันจะมาหวันทำไมคะเนี่ย ไซส์นี้ไม่ผ่านนะคะ ไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมพลิกมาเข้าฝั่งนี้ เมื่อผมที่ว่าหลงแค่วาแล้วเนี่ย
ว้ายไอ้ดูดค่ะ
ว้ายว้ายว้ายตายเป็นตัวของตัวใหญ่ โอ้สายละถ่ายคลิปจ้ะ โอ้ตัวนี้โอนขนาดนั้นแล้ว เอาละอีก เอาละอีก เอาละอีก
โอ้เนี่ยไซส์หมาแล้วเปิ้ลน่ะ
มึงไปขอไปออเดอร์กูมาให้แล้ว ผมได้ไปป่าไปให้เขาไปย้ำหัว
ล่าต่ำล่าซบหน้าบ้านป้อมไป
กินไม่ได้โดย ไม่พอใจอ่ะ
ฮะ
ทำไมของระยายเล็กมันถึงเข้าดีดีอ่ะของเรามันไปไหนหมดพี่ไซ
จับมันหลวง
จับมันหลวงมั้
มันจอบคนมาใหม่ไง
ผีปันไหน
โอ้ตัวนั่นผ่านแล้วเว้ยตัวดำๆมากเฮ้ยเอามาเฮ้ โอ้ยสองตัวสามตัว
นั่นไง
ไม่ผ่านนะตัวเนี้ยไม่ผ่าน
โอ้โหตัวนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะ ถ้าไซส์นี้ไม่ผ่านก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วจ้าคนสวย มึงจะเอาหัวไปขำสารไง ไหนพี่ชัย
เหมาะเหมาะอยู่
ไซส์สวย
เฮ้ย
โดดออกไปซะแล้วปลานิลใหญ่
วันนี้นะ เจ้ามันผมเฝ้าอ่ะเออเจ้ามันผมไม่เฝ้าอ่ะ
ไว้ไซส์นี้กิโลเท่าไหร่ดี
เนอะเอาแต่เขาว่าเด้อ เอาเขาว่าเอาเจ้ามันว่าเด้อเดี๋ยวเจ้ามันก็มาอยู่ พวกสมองปริมาณไม่ใช่
เขาเอาไปหมดแล้ว ไม่เอาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวตูดปืนว่ะตัวเก่าได้แต่อะ
เออ โอ้
บ่อไม้ยังม่วนนะเป็นคิดศาสตร์นี่ บ่อไม้ลงไม้ยังม่วนบอกคิดศาสตร์เขาด้วย
หลายตัวอยู่แหละ
มาตั้งแต่กูถึงเข้าซักตัวด้วยนะเนี่ย
<laughs> คาปูซิโน่ เอ้ย เนี่ยโย ใส่เนี่ย ใส่5ตัวโลเนี่ย
ปล่อยมัน
อันนี้เอาไปขายได้อยู่นะ5ตัวโลนะ
เอาปล่อยให้มันใหญ่ก่อนว่ะ
หน่อยลำไปก็ ใครจะไปกินอย่างนั้นนะ จีนผมมีอ่ะ
แต่ถ้าใส่นี่มันต้านะ
กิโลขึ้น60
เดี๋ยวสู้บอใหญ่เนี่ยบอ8-9 ปีเนี่ยกับปลาข้าวโต17 กิโลอ่ะ
รู้มีของปลาตะเพียนนะ
ห้องเนี่ยเอสเนี่ยห้องเปาโลเนี่ย
ของเปาโล
มันเอาแป้งอยู่อ่ะต่อมันน่ะแล้วป่ามันจะอ้วนนะป่ายังมีดาบอ่ะ
<coughs> ได้กินอย่างดีก้า
ก็มันได้เอาบอมันสูง อาหารก็มือ
ปลาตะเพียนไปถึง ตกลงทำราคาไปส่ง กดลงทำกิโล20 บาทละกุ้มขายแล้วโยมถึงรถไปส่งงั้นกุ้มเฮคือ
ตะเพียนตังมันชอบหวานนะ
ปลาบูนี่
ฉีกมาน้องปักไปเด้
หลังมันเนี่ยนะ
เนี่ยกิโล
โอ้โหไข่โอ้โหไข่ปูดเลยเหรอ
ให้ขาวอะ
ไข่ที่มาไข่ขาวแล้ว
เงอถ้าหูมเอสอีดีกะเอาเนื้อทีไปเอาตัวก็
ไปอีวะ
ป่าน้อยก็เอา
จะเอาหมู
พ่อของพี่ชัยเหรอของเขาลงเรื่องอ่ะ
ตัวนั้น
ไม่รอดอยู่นะ
ตัวนั้นต้องไอ้สองตัวแต่เขาสั่งทุกสี่ตัวอ่ะ
เขาถ้าอย่ามาลักของมันเนี่ย นี่ตะเพียนนี่
เอามาเตอะ
หลังมันเนี่ยชอบกล้องนะพอเหรอ
แม่น่ะ
โครงการจะไปทางไหนเอ็น
ว้ายอยากทำ ดีดีเลย
เอ๊ะจะมาหมานกันแล้วปะ
ลูกปลาพันปลาค่ะ
เตียงครับเปิดบ้านแล้วกันนะ
โอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วรถยนต์ที่ไหน
รถมันก็ไม่ทันเหลือ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ยืนนี่
ที่นี่มั้ง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน เอ้ยกับหลังมันเนี่ยจะได้ดิฮะ วันนี้แล้ว ปลา
โอ้ตะเพียนใหญ่
มันหวานเนี่ย น้ำลึกนะคะบ่อนี้น้ำลึกนะคะ ไซส์นี้ยังไม่ผ่านนะลูกนะ
ไปหาเล็ก
มีหยอใส่ใยมาแล้วเหรอ
ใส่นี่ได้อยู่
ใช่ไม่30ไปได้ก่อน
นั่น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 ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้สิซอบซอบ
ปลาใหญ่อยู่น้ำลึกเลย
ปลาใหญ่อยู่น้ำลึกนะเจ้า อันนี้ไซส์เล็กๆปล่อยไปก่อนนะจ๊ะ
ตะเพียนขำ
นั่นไง อย่างนี้สิซอบซอบ เธอจะโดดไปไหน
มีหลายไส้เนาะ
มันหลายไส้มันหลายไส้ อ้าวไซส์เล็กๆออกไปก่อนนะจ๊ะเล็กๆจ๋า
เอาปลาตะเพียนนั้นออกเลย
โอ้โหเข้ากำลังขนาดไหน
บอนี่แน่นหรือบอปุ้น
เนาะ
แต่ว่ามันตัวน้อยอิ่มได้
เล็กเกินไปมันได้เสกงามตัวเลาะเลาะมาเนี่ย
โน่โต
โอ้ยออกไปจนได้อะ
ออกแห ตัวใหญ่กันนี่
ตัวใหญ่ก็เนี่ยเหลือตัวน้อยเขาเหรอ
ได้อยู่ก่ะ ได้อยู่พี่ใช้ไป
โอ้โหมันขยะ มันก็ได้อ่ะ
ตัวนี้ก็3 ตัวโลกันเถอะไปได้ยัง
เล็กตัวยาวกี่กิโลปานนี้น่ะ
ฮะ
ตัวยาวกี่กิโล
ฮะ
ตัวยาวกี่กิโลปานนี้
เช้าเช้าไปใช่ปะเช้าอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
2 บอยนะ มีไหม
นี่
นั่นเลยโอ้ยมีไส้ใหญ่ตัวนี่ว่าโอ้มันใจใหญ่อย่างธรรมดาหลายตัว ได้หนึ่งตัว ไซส์ที่เราต้องการตัวเดียว
เขากำลังแต่เราจะน้อยเลย
เป็นง่าย
นั่นนี่ ไม่ผ่านนะคะคุณไม่ได้ไปต่อค่ะคุณต้องลงไปอยู่ในบ่อเหมือนเดิมค่ะ
ตะเพียนเล็กหมดสักโลครับ
เอามาเลย ออกไปนอกไปนะ ปลายังไง
ถ้าตัวเขาเอาให้เปิ่นก็ได้นะ เหมือนจะมีปลาอะไรอ่ะ อุ้ยได้ไซส์ค่ะ
เร็วยะกับแล้ว
ตัวนี้ได้ไซส์ค่ะ
ได้ใส่หอกเหรอ
ได้ไซส์ออกค่ะ
ตัวของมาย่ายกี่กับแล้วนี่เปิ้งมันกะ
เนี่ยกิโล 30
ได้อยู่
ง่ายให้พ่องกะยัดอยู่แจงให้พ่องกะจมไม่แจงให้พ่อง ใส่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  ใส่ออกจากบ่อไป ตามค่ะ
จ้าเอ๋มีปลาอะไรไหม เอ้าลูกหลานมันมะ ตาเตี่ยเนี่ยปล่อยกัน
ว่าปลาเมียงน่ะปลาดู
ปลาดูดเก็บไว้ให้เปิ้ลนะตัว
บิน
เธอได้เครื่องบินฉันได้ปลานิลน้อย
ไม่ป่าอย่างไรโคโล
ได้ตัวไง
ติดไปเดี๋ยวก็ไปเล่นไพ่ไฮโลบ้านซบเขาฝนตกฝนสั่งฝนเต้นเรียบร้อย
หัวคำ
โอ้เข้านี่ได้ซ่อมหลายอยู่นะ
ว้ายได้กิ่งไม้อีกแล้วอ่ะ นั่น ถ้าเป็นยวนแต่มู่ห้องเมืองตัวมันอี้ถือว่าใหญ่แล้วนะเนาะ
โอ้นั่น
นั่นนี่ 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 โอ้ไซส์นี้ไม่ผ่านสักตัวเลย ไซส์3ตัวโล4ตัวโล อันนี้4นี่3ส่วนมากจะเป็นไส้3ตัวโล
เดี๋ยวนะแต่ตั้งเก้าปีเกิดแล้วนะ
ไซส์นี้ไม่ผ่านนะคะ ว้ายตัวใหญ่ไปไหนหมด นี่ก็ 4 ตัวโลครับ
ปลามันใหญ่มันเนี่ยหางกิน
ไม่ผ่าน
เนาะ
นี่ก็ไซส์4ตัวโลไม่ผ่าน เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปสรุปผลป่าให้พี่น้องได้ชมครับผม สักครู่ครับ
ในตะกร้านั่น
อันนี้นักไปนักเงา
มันเล็กเส้นย้ำกันแล้วว่านะถือ
อ่ะ เทเลยมันดีกะน้ำจึงรอดเหรอ
อ๋อตัวมองๆนั่น
งามเนี่ย
ตัวใหญ่มันเหนียวนะตัวจะเอาอยู่กะ
นี่อย่างนี้ ได้ป่าเปิ้ล
มันบลำอีมันเหนียวอี
มันเหนียวนะ
ตัวใหญ่เนาะ
เอาใส่ไปกันนี่นะ
เออใส่นี่ก็ได้ เสียดายมันอย่างบ่อนี้เนาะปลาตัวใหญ่หมดเนาะ
ตัวตะอี้ก็เอามา
กลัวมันถึง10 โลอ่ะ
เข้ากันฮะ
ใส่ไปเตอะปลาสะเด็ด
เสด็จ
สวัสดีนะเทมไปเถอะ
งามเนี่ย
เอาละครับพี่น้องครับผลปลาที่ได้วันนี้นะครับ สำหรับของผมคนเดียว ได้ปลาตะเพียน25 กิโล ละปลานิลนี่ยกผลประโยชน์ให้กับปีไซเอาให้ปีไซไปละ ของปีชัยได้ปลาตะเพียน10 โลปลานิล20 โล แล้วก็ของน้องเล็กคนที่3นะครับได้ปลานิลอย่างเดียวเลย16 กิโล ของผมขายไปหมดแล้วครับผมปลาตะเพียน25ปลาตะเพียน25เนี่ย ยอดรวมวันนี้ถือว่าโอเค ที่หนึ่งอีกแล้วครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้บะหมี่แล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ